Netsat แนวติดตัวแปรเยอะๆ แก้แบบนี้จากปี 68 รอบ 2 โจทย์กำหนดให้ x มากกว่า 0 ก็คือแม่งเป็นค่าบวกถูกต้องไหมเป็น 0 ไม่ได้ติดลบก็ไม่ได้เป็นบวกแน่ๆอ่ะน้องไฮไลท์ แล้วก็โน้ตไว้ว่าเฮ้ยมึงเลขบวกแน่ๆแต่ไม่รู้แหละเลขอะไรแต่ว่าแม่งต้องเป็นค่าบวกเลข2เลข3ทศนิยมก็ได้นะแต่แม่งขอให้เป็นค่าบวก และ y ก็เหมือนกัน y ก็เป็นค่าบวกเหมือนกัน เราก็กำหนดเพราะมันมากกว่า0ไงก็คือเหมือนเดิมเลขอะไรก็ได้เลข1เลข2เลข3 100 1000 1ขอให้แม่งเป็นค่าบวกแต่มีเงื่อนไขอยู่อันหนึ่งว่า x กับ y ห้ามเท่ากันเช่นสมมติ x เป็น1 y ต้องห้ามเป็น1 x เป็น2 y ต้องห้ามเป็น2ลักษณะนี้แล้วก็เหมือนเป็นการหาว่าข้อใดถูกบ้างอ่ะมาดูข้อที่1กัน ข้อที่1เนี่ยเขาบอกว่าไอ้ทั้งก้อนมานู่นมานั่นมานี่เนี่ยแล้วมันได้0สำหรับบางค่าของ x กับ y เฮ้ยพี่ คืออะไรวะพี่บางค่าของ x กับ y อารมณ์มันเป็นประมาณนี้ คือถ้าไอ้ช้อยที่1อ่ะ มันจะตอบถูกได้อ่ะ กูขอแค่ x กับ y แค่บางค่าบางค่าคือแค่1ค่า คำว่าบางค่าเหมือน for some อ่ะบางค่าคือกูขอแค่1ค่ากูขอแค่ x 1ค่า y 1ค่าแทนในเนี่ยเราได้0อ่ะ ถูกไหมเพราะมันบอกเป็น0เนี่ยแทนแล้วได้0กูตอบถูกเลยถึงแม้อีกพันพันหมื่นหมื่นค่าจะผิดแต่ไม่สนใจกูขอที่ถูก1ค่าแทนแล้วได้0กูตอบถูกเลย ทันไหมเพราะฉะนั้นหน้าที่เรานะเอาวิธีแรกกันเหมือนเราจะต้องไปสุ่ม x กับ y เหมือนจะต้องไปนึกว่าเฮ้ย x กับ y แม่งเป็นใครวะถึงจะแทนและไอ้ก้อนเนี้ย แม่งเป็นเลข0ซึ่งสำหรับพี่นะพี่ว่าวุ่นวายเพราะว่าอะไรโห x เป็นบวก y เป็นบวกแม่งเยอะมากกับแม่งไม่รู้จะใช้ค่าไหนอะจำนวนเต็มบวกก็ได้ทศนิยมก็ได้เสียคือขอให้แม่งเป็นบวกมันใช้ได้เยอะมากแล้วก็ไม่รู้ว่าแทนเมื่อไหร่จะเจอถูกต้องไหมวิธีที่ง่ายกว่าการที่สุ่มเลขสุ่มเลขแล้วโอ้โหเยอะมากคือการจัดรูปเราจะต้องจัดรูปก่อนเดี๋ยวพี่พาทำเราจะต้องจัดรูปก่อนเป้าหมายแล้วนะขอแค่หนึ่งค่าแทนแล้วได้ศูนย์กูตอบเลยถูกอ่ะจัดรูป เป้าหมายคือจัดรูปก่อน ไม่งั้นวุ่นวายเยอะชิบหายอ่ะ ข้อที่หนึ่ง ถ้าน้องดูฝั่งซ้ายเนี่ยเราจะสังเกตว่ามันเป็นเศษส่วนซึ่งปกติเศษส่วนเราไม่ชอบอยู่แล้วมันวุ่นวายใช่ไหม เราต้องกำจัดตัวส่วนนะเราไม่ชอบแบบเศษส่วนอยู่แล้วเราก็เลยย้ายตัวส่วนคนเนี้ย ขึ้นไปคูณ เฮ้ยพี่ ย้ายขึ้นไปคูณได้เลยเหรอวะ เอางี้คำตอบคือได้เลยเพราะว่าอะไร เครื่องหมายมันเป็นเท่ากับมันไม่ต้องกังวลไว้พี่ไม่ต้องกลับเครื่องหมายต้องตรงข้ามต้องมันไม่มีถูกไหมมันไม่เหมือนอสมการถ้าเป็นอสมการมากกว่านะก็ต้องมาคิดแล้วให้มึงบวกหรือมึงลบต้องกลับเครื่องหมายไอ้เนี่ยไม่ต้องกังวลเลยเป็นเครื่องหมายเท่ากับเป็นสมการย้ายขึ้นไปคูณให้เลย ทีนี้พอเราย้าย x กำลัง2 y กำลัง2ขึ้นไปคูณ0จริงๆ0คูณใครแม่งก็ตอบ0แสดงว่าตัวส่วนไม่มีแล้วเราก็จะเหลือแค่ x ลบ y ทั้งหมดกำลัง2แล้วก็คูณกับ x บวก y แล้วก็ฝั่งนี้จะกลายเป็นเลข0พี่ แล้วต้องมีเงื่อนไขไหมว่าผมจำได้นะเวลาพี่สอนนะเวลาย้ายตัวส่วนขึ้นไปคูณนะมันต้องโน้ตเงื่อนไขไว้ด้วยว่าไอ้ตัวส่วนก้อนนี้ห้ามเป็น0คือถ้าข้อปกติมันต้องมีแต่ข้อนี้ไม่ต้องเพราะอะไรมันไม่เป็น0อยู่แล้วเพราะ x แม่งเป็นบวก และบวกไปยกกำลังสองอ่ะยังไงก็เป็นค่าบวกและ y แม่งก็เป็นบวกบวกไปยกกำลังสองไงก็บวกเหมือนบวกกับบวกคูณกันอ่ะยังไงมึงเป็นเลขบวกแน่ๆมึงไม่มีทางเป็นศูนย์ก็คือย้ายขึ้นไปคูณดื้อๆเลย ประมาณนี้ แล้วยังไงต่อทีนี้เรามาวิเคราะห์ก่อนว่าเฮ้ยไอ้สองก้อนเนี้ยมันคูณกันทันพี่ไหมสองคนเนี้ยมันคูณกัน พี่ก็เลยมาวิเคราะห์ว่าเฮ้ย มันมีโอกาสคูณกันแล้วได้ศูนย์ไหม ซึ่งพี่เริ่มจากวิเคราะห์ด้านหลังก่อนเพราะว่ามันง่าย เนี่ยเริ่มจากด้านหลังก่อนเพราะว่ามันง่าย อ่ะมันไม่มีการยกกำลังไงและทีนี้วิเคราะห์ยังไงก็คือ x เราเป็นค่าบวก แล้ว y คือเป็นค่าบวก ไม่รู้แหละมึงจะเป็นเลขบวกอะไรอ่ะมึงบวกไปรวมกับบวกอ่ะยังไงแม่งก็ต้องได้เลขบวก อ๋อไหมแสดงว่าไอ้ล็อตหลังอ่ะมันเป็นเลขบวกแน่ๆ ทีนี้ เราจะต้องมาวิเคราะห์ก้อนนี้ต่อว่าเฮ้ยไอ้ก้อนเนี้ยสรุปแล้วว่ามึงได้เลขอะไรวะมึงเป็นศูนย์ได้ไหมเพราะศูนย์คูณบวกอาจก็อาจจะตอบศูนย์ถูกไหมหรือไม่มึงเป็นเลขลบได้ไหมหรือมึงเป็นเลขเราก็ต้องมาวิเคราะห์ก้อนนี้ เอางี้ ทีนี้ในส่วนของก้อนนี้เนี่ยมันเป็น x ลบ y ทั้งหมดกำลังสองใช่ไหมไม่รู้น้องจำหลักการนี้ได้หรือเปล่าคือเลขทุกเลขที่ยกกำลังสองอ่ะ มันจะได้ค่าบวกเสมอ เช่น เราอาจจะเจอ3กำลังสองอ่ะเราแม่งตอบบวก9ได้เลย หรือเราอาจจะเจอติดลบ4กำลังสองเราแม่งยังตอบ16อ่ะ หรือเราอาจจะเจอเลข5กำลังสองเราตอบ25หรือเราอาจจะเจอลบ7กำลังสองเราตอบ49ก็คือไม่ว่าอะไรกำลังสองก็แล้วแต่แม่งจะได้เลขบวกเสมอ ทันตามพี่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นก้อนเนี้ยพี่ว่าโอ้โห มึงไม่ต้องสนใจอ่ะมึงจะลบกันใครจะเยอะกว่า x จะเยอะกว่า y จะน้อยกว่ามึงจะลบกันได้ใครไม่ต้องสนใจเพราะสุดท้ายเวลามันไปซ้อนด้วยกำลังสองอ่ะถูกไหมมันมีการซ้อนด้วยกำลังสองอ่ะทางก้อนอ่ะมันจะเป็นบวกเสมอ พี่ แล้วถ้าผมเจอศูนย์กำลังสองอ่ะมันก็ตอบศูนย์ไม่ใช่เหรอพี่มันเป็นศูนย์ไม่ได้เพราะว่าอะไร x กับ y ไม่เท่ากัน ถูกไหมมันสมมติ x เป็น1 y ไม่ให้เป็น1คือถ้า x กับ y ไม่เท่ากันอ่ะมันไม่มีทางลบกันได้ศูนย์อ่ะมันคนละตัวเหมือน1ลบ2 2ลบ5 3ลบไม่คนละตัว ถูกไหมแสดงว่าในเนี้ย ไอตัวฐานอะไม่รู้แหละมึงจะเป็นบวก หรือมึงจะได้ลบอะแต่ว่ามึงไปยกกำลังสองมึงไปยกกำลังสองมึงเป็นค่าบวกแน่ๆตามตัวอย่างที่พี่เขียนไอ้นี่ไม่มีสิทธิ์ แสดงว่าก้อนแรกที่เราคิดมามึงบวกแน่ๆไอ้หลังมึงบวกแน่ๆและเลขบวกคูณเลขบวกมันจะเป็นเลขบวกไม่ต้องรู้ก็ได้ว่าเลขอะไร มันไม่ใช่ศูนย์อยู่แล้วเพราะเราแค่ต้องการเช็คว่ามึงได้ศูนย์ไหมไม่มีทาง ข้อหนึ่งผิดเห็นไหม อันนี้คือการจัดรูปแล้วเป็นการแบบเป็นการพิสูจน์เป็นการเช็คแต่ละอันมันพี่ว่าดีกว่าสุ่มเลขเข้าไปแทนไอ้นี้แม่งชัวร์แน่ๆคือถ้าเราไปไล่แทนนะพี่ว่ายังไงก็ไม่เจอเพราะอะไรมันไม่มีทางมันเป็นบวกแน่ๆถูกต้องไหมมันเป็นบวกแน่ๆมันไม่มีทางได้ศูนย์ข้อนี้ผิด ทีนี้ไปดูต่อข้อที่2เดี๋ยวก๊อปโจทย์มาก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟัง ข้อที่2ให้ปึ๊บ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 มากกว่า2แล้วก็บอกว่าสำหรับทุกค่าของ x กับ y ให้พี่มันไม่เหมือนกับข้อ1นะหมายความว่าไงพี่หมายความว่าไอ้ข้อที่2อ่ะถ้าเราจะตอบถูกได้อ่ะต้องแทน x กับ y ทุกค่า แล้วแม่งมากกว่า2อ่ะถึงจะตอบถูกได้ซึ่งถ้าเจออันใดอันหนึ่งผิด เราตอบผิดเลย ทันไหมถ้าเจออันใดอันหนึ่งผิดตอบผิดเลยเพราะว่าอะไรเพราะมันต้องแทนทุกค่านะถูกไหมแสดงว่าไอ้ก้อนเนี้ยถ้ามันจะมากกว่า2ถ้ามันจะจริงได้มันต้องแทน x กับ y ทุกค่าแล้วจริงถึงจะตอบจริง แต่ก็เหมือนเดิมอ่ะพี่ขี้เกียจไปสุ่มเลขมาไล่เช็คโอ้กูไม่รู้จะเจอไหมจัดรูปเหมือนเดิม หลักการคือแบบนี้2อันนี้มันคือเศษส่วน การที่เศษส่วนจะรวมกันได้อะเราไขว้เลยเพราะว่าตัวส่วนต้องเท่ากันไงเราไขว้เลยไขว้เลยไขว้เลยตัวส่วนบะกัน ฝั่งนี้น้องจะได้ x กำลังสองฝั่งนี้ก็จะเป็น y กำลังสองและด้านล่าง y กับ x คูณกันพี่สลับเป็น x คูณ y แล้วก็มากกว่า2เสร็จแล้วพี่ทำเหมือนเดิมคือพี่ไม่ชอบตัวส่วนอะ พี่ไม่ชอบตัวส่วนอะพี่ไม่ชอบตัวถูกไหมพี่ก็เลยย้ายตัวส่วนขึ้นไปคูณ กับเลข2เฮ้ยพี่ เครื่องหมายแล้วพี่มันต้องกังวลไหมต้องเหมือนเดิมหรือกับไอ้นี่เครื่องหมายเหมือนเดิมไม่แน่เพราะอะไร x เป็นบวก y ก็เป็นบวก แล้วบวกคูณบวกยังไงก็ต้องได้เลขบวกอะถูกไหมเลขบวกย้ายขึ้นไปคูณเลยโดยที่ไม่ต้องกลับเครื่องหมาย แสดงว่าเราก็จะได้ฝั่งซ้ายเหมือนเดิม x กำลัง2บวก y กำลัง2แต่ด้านขวาเนี่ยมันจะเป็น2แล้วตามด้วย x y แต่ทีนี้ไอ้ 2xy เนี่ยมันเป็นเครื่องหมายบวกอยู่มันไม่มีเครื่องหมายไงมันคือบวกใช่ไหมเราก็ย้ายมาตรงกลางเลยเพื่อเรียงกำลังปุ๊บตอนแรกแม่งเป็น x กำลัง2ไงจะได้มี x กำลัง1มาต่อตูดมันก็จะกลายเป็น x กำลัง2ลบ 2xy บวก y กำลัง2แล้วฝั่งเนี้ยไม่มีอะไรแล้วก็เหลือ0ถูกไหมเพราะว่าถ้าเราย้ายลบ 2xy ไปเหมือนเดิมอ่ะมันก็จะได้โจทย์ตอนแรกนั่นเองแสดงว่าเราทำถูกมันแปลงไปแปลงมาได้ พี่ย้ายมาอย่างนี้เพื่ออะไรไม่รู้น้องคุ้นสูตรหรือเปล่าที่ว่ามันเป็นแบบหน้ากำลังสองอะลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองมันเรียกว่ากำลังสองสมบูรณ์เพราะว่าเราสามารถยุบเป็นหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองได้ ไอเนี่ยแม่งคือหน้า ไอ x แม่งคือหน้าและไอ y แม่งคือหลัง มันเป็นหน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองมันยุบเป็น หน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองได้ อ๋อไหมแล้วพี่ว่าไอ้นี่ไม่เหมือนข้อที่หนึ่งอะเพราะว่าอะไร เพราะว่า x ลบ y อะเราไม่ได้สนใจว่ามึงจะได้ใครมึงจะบวกหรือมึงจะลบแต่มันเป็นศูนย์ไม่ได้ตามที่อธิบายไปเพราะมันไม่เท่ากันแน่ๆไม่รู้แหละมึงจะบวกหรือมึงจะลบไม่สนใจเพราะว่าอะไรมึงมีกำลังสอง ไม่ว่าจะบวกเจอกำลังสองลบเจอมึงเป็นเลขบวกแน่ๆเพราะฉะนั้นเลขบวกมากกว่าศูนย์ไหมโอ้ยังไงก็มากกว่าไม่ต้องเช็คก็ได้ว่าบวกคือบวกอะไรบวกแม่งมากกว่าศูนย์เสมอ เพราะฉะนั้นถูกแสดงว่าไม่ว่าเราจะแทน x แทน y เป็นใครก็แล้วแต่ไอ้ข้อ2แม่งจริงแน่ๆถูกแน่ๆเพราะฉะนั้นข้อ2ถูก แสดงว่าข้อนี้มันหาว่าข้อใดถูกบ้างก็ตอบข้อ2ถูกอย่างเดียวนั่นเอง สำหรับน้องที่ไม่ได้คณิตเลยไม่มีพื้นฐานแต่อยากได้คณิต Netsat 60 บวกบวกและจบได้ใน 1 เดือน พี่ขอแนะนำเป็นคอร์สคณิต Netsat อัปเดตใหม่ราคาพิเศษ 1,299 บาท แต่ถ้าใครที่มีแฟนมีเพื่อนมีพี่มีรุ่นน้องสมัครพร้อมเพื่อนตั้งแต่ 2 คนขึ้นไป คนละ 999 บาท และโบนัสพิเศษสำหรับน้องที่สมัครภายในเดือนนี้ 1 แถมฟรีหนังสือเรียน 2 เล่มพร้อมชีตอีก 7 ชุด 2 Mock Test Netsat 2 ชุดบวกบวกพร้อมคลิปสอนเฉลยละเอียดครบทุกข้อและ 3 เฉลย Netsat 65 ถึง 66 ครบทุกข้อและปี 67 เฉพาะที่พี่รวบรวมมาได้จริงๆ แม่งก็เกือบครบทุกข้อ ใครสนใจสมัครทักมาที่บ้านเขียวมีตัว at sign ด้วยนะ mac_daf มีตัว at sign ด้วยครับ พี่ชัวร์ว่าคอร์สนี้มันจะช่วยให้เราทำ60 บวกบวกได้แน่นอน